ทำยังไงให้ลูกค้าติดร้านมากกว่าติดช่าง เรื่องนี้ไม่ยากเลยครับ แต่อย่างแรกมันจะเป็นเรื่องของการสร้าง branding ก่อน แต่เรื่อง branding เนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ไปครับ เรามาเอาจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ลูกค้าติดร้านมากกว่าติดช่างหนึ่งเลยคือครับคุณจะต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าก่อน ทีนี้เราจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ยังไงล่ะครับหนึ่งคุณควรจะต้องเก็บประวัติลูกค้า หรือเก็บข้อมูล database ต่างๆลูกค้า แต่ขอเรียกนะครับว่าอย่าใช้คำว่าเก็บข้อมูลเพราะคำว่าข้อมูลมันค่อนข้าง sensitive คุณควรใช้คำว่าเก็บประวัติในการทำผมกับลูกค้านะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกอุ่นใจมั่นใจเวลาที่ลูกค้ามาทักมาถามครั้งต่อไป ไม่ว่าจะทักทางออนไลน์หรือโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าหรือเบอร์ลูกค้าขึ้นมาคุณก็ทักได้เลยว่าสวัสดีค่ะ คุณโอขาอ๋อวันนี้คุณโอมาทำสีเดิมนะคะอ๋อได้เลยค่ะ วันนี้ช่างคนนี้ไม่อยู่ลาหยุดค่ะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจขึ้นมาทันทีโอเคว่าคือเขามาทำผมที่นี่เขาได้ผลลัพธ์เดิมแน่นอน จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไม่มีใครเคยบอกมาก่อน ลูกค้าจริง ๆ ไม่ได้ต้องการติดช่าง คุณฟังไม่ผิดครับ ลูกค้าจริง ๆ ไม่ได้ต้องการติดช่างอ้าวแล้วลูกค้าติดอะไรล่ะคะ ลูกค้าเขาไม่ได้ติดร้านเหรอคะเปล่าครับทั้งหมดทั้งมวลลูกค้าติดผลลัพธ์จริงไม่จริงคุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณเคยเป็นลูกค้าคนหนึ่งคุณอาจจะติดนวดอยู่ที่หนึ่งซึ่งหมอนวดแผนโบราณคนนี้นวดดีมาก วันดีคืนดีย้ายจากอนุสาวรีย์ไปอยู่สมุทรปราการคุณคิดว่าคุณจะตามเขาไหมแน่นอน ถ้าคุณมีตังค์คุณก็จะตามไปได้ แต่น้อยคนครับที่จะตามได้ แต่ถ้าเกิดมีหมอนวดอีกคนหนึ่งเขานวดให้คุณได้เหมือนเดิมเลยล่ะ โดยที่ผลลัพธ์ยังอยู่ที่ร้านเดิม คุณคิดว่าคุณจะยอมจ่ายที่เดิมอยู่ไหมเหมือนกันแหละครับลูกค้าคุณก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเก็บประวัติการทำผมของลูกค้า ไม่ว่าเป็นเบอร์สีสไตล์ในการตัดผมก่อนตัดผมหรือหลังตัดผม ลูกค้าเขามีปัญหาอะไร เช่นเขาชอบสีเบอร์นี้เขาแพ้น้ำยาเคมีประเภทนี้เขาชอบสระผมด้วยน้ำอุ่นเขาไม่ชอบเกาแค่นี้คุณก็จับใจเขาได้แล้วครับ ยังมีเคล็ดลับอีกหลายข้อนะครับที่จะทำให้ลูกค้าติดร้านมากกว่าติดช่าง ยังมีอีกเยอะมากที่คุณจะต้องเอามาใส่ในร้านของคุณ ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้เดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สนะครับมีปล่อยของให้ดีๆ อีกเพียบเลยครับ